มุชิมุชิเพื่อนเพื่อนวันนี้บ้าปุ่น Channel จะมาสปอยการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Kimi no Na wa หรือ Your Name หลับตาฝันถึงชื่อเธอการ์ตูนแอนิเมชันจากประเทศญี่ปุ่น เมื่อดาวตกพาทั้งคู่มาเจอกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับการ์ตูนจะสนุกขนาดไหนไปชมกันเลย ในวันที่อากาศแจ่มใส มิซึฮะได้ตื่นขึ้นมาจากความฝันแปลกๆ ที่เธอได้กลายเป็นผู้ชายบางคน เธอเป็นสาวมัธยมปลายที่อาศัยอยู่ในชนบทอันเงียบสงบ เธอได้อาศัยอยู่กับคุณยายและน้องสาวของเธอ ในตอนที่เธอกำลังจะทานข้าว คุณยายได้พูดขึ้นมาว่าวันนี้มิซึฮะดูปกติดีนะ น้องสาวของเธอก็บอกเหมือนกันว่าเมื่อวานเธอดูแปลกสุดๆไปเลย มิซึฮะถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ในระหว่างทานข้าวกันได้มีข่าวแจ้งว่าจะมีวัตถุพุ่งผ่านโลกระยะใกล้ทำให้ทุกคนสามารถเห็นดาวหางทีอามัสได้ด้วยตาเปล่าในรอบ หนึ่งพันสองร้อย ปี มิซึฮะจะมีด้ายถักสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเธอ มัดผมในทุกวัน ระหว่างทางไปโรงเรียน เธอได้เจอกับเทชชี่และซายะจังที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอ ทั้งสามได้เดินผ่านการหาเสียงของนายกเทศมนตรีประจำเมือง และคนคนนั้นก็คือพ่อของมิซึฮะ แต่เธอก็ไม่ค่อยถูกชะตากับพ่อเท่าไหร่นัก ด้วยการเป็นลูกสาวของนายกเทศมนตรี มิซึฮะเลยถูกเพื่อนๆนินทาเป็นประจำนั่นทำให้มิซึฮะเกลียดเมืองนี้เป็นอย่างมาก เพราะมันทั้งเงียบและห่างไกลความเจริญ ไม่มีร้านขนมอร่อยๆ อีกทั้งตระกูลของมิซึฮะยังเป็นมิโกะประจำเมืองอีก หรือคนทรงนั่นเอง มิซึฮะกับน้องสาวของเธอเลยต้องมาสืบทอดประเพณีของตระกูล เช่น การถักเส้นด้าย การร่ายรำในพิธี และการทำพิธีต่างๆอีกด้วย ในวันนี้คุณครูได้สอนคำว่าคาตาวาเระโดคิ หมายความว่าเวลาที่ไม่ใช่กลางวันและกลางคืน เป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตก ในเวลานี้เราอาจจะได้พบกับสิ่งเหนือธรรมชาติ วิญญาณ หรือคนจากอีกมิติหนึ่ง มิซึฮะไม่ได้สนใจฟังที่คุณครูสอน เธอกำลังสงสัยว่ามีคนมาเขียนคำว่าเธอคือใครในสมุดของเธอ ในตอนนั้นคุณครูได้เรียกมิซึฮะให้ลุกขึ้น และแซวมิซึฮะว่าวันนี้มีคนไม่ลืมชื่อตัวเองแล้วนะ มิซึฮะถึงกับงง ในตอนพักเที่ยงซายะจังกับเทชชี่บอกว่าเมื่อวานมิซึฮะทำตัวแปลกมากเลย มาโรงเรียนแบบไม่มัดผม ไม่ผูกโบสีแดง จำที่นั่งตัวเองไม่ได้ จำล็อกเกอร์ของตัวเองก็ไม่ได้ เพื่อนๆคิดว่ามิซึฮะความจำเสื่อมซะอีก ซายะจังกับเทชชี่เป็นห่วงมิซึฮะมาก ในคืนนี้มิซึฮะกับน้องสาวของเธอ ต้องทำพิธีที่ศาลเจ้าเพื่อบูชาเทพเจ้า ด้วยการร่ายรำและทำเหล้าสาเกกุชิกามิ วิธีการทำก็คือการนำข้าวญี่ปุ่นที่หุงสุกแล้ว มาเคี้ยวให้ละเอียด แล้วคายออกมาหมักไว้ในกล่องไม้ และปิดให้มิดชิด คนส่วนใหญ่คิดว่าการทำสาเกแบบนี้มันน่ารังเกียจ เหมือนกับตัวมิซึฮะ ที่คิดว่ามันดูน่าอายมากที่จะต้องมาทำอะไรต่อหน้าทุกคนแบบนี้ เพราะการทำสาเกกุชิกามิจะต้องทำต่อหน้าทุกคนในพิธีเท่านั้น เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ระหว่างที่มิซึฮะเดินทางกลับบ้านกับน้องสาวของเธอ มิซึฮะรู้สึกเบื่อมากเลยที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ มิซึฮะเลยตะโกนออกไปว่า ชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นผู้ชายในเมืองโตเกียวด้วยเถิด มิซึฮะได้ตื่นขึ้นมาในร่างของผู้ชายคนหนึ่ง เธอสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหน และเริ่มสำรวจร่างกายของเธอ จนกระทั่งได้เจอเข้ากับช้างน้อย ถึงกับหน้าแดงเลยทีเดียว มิซึฮะคิดว่านี่คือความฝัน เธอได้เตรียมตัวไปโรงเรียน จนได้รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่โตเกียว เธอนั้นงงไปหมด แถมยังหลงทางจนทำให้ไปโรงเรียนสายอีก มิซึฮะเจอเพื่อนๆที่เธอไม่รู้จัก เพื่อนๆของเธอเรียกเธอว่าทากิ เธอใช้คำพูดผิดๆถูกๆจนทำให้เพื่อนสงสัยว่าวันนี้ทากิเป็นอะไร เพื่อนได้ชวนให้เธอไปร้านคาเฟ่หลังเลิกเรียน เธอรีบตอบตกลงในทันที เธอตื่นเต้นมากที่จะได้ไปร้านคาเฟ่ แต่เมื่อเธอเห็นราคา เธอกลับตกใจ เพราะว่ามันแพงมาก เธอกำลังมีความสุขกับคาเฟ่ในฝันของเธอ ก็ได้มีนาฬิกาปลุกให้ไปทำงาน แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเธอต้องทำงานที่ไหน จนเพื่อนๆได้บอกเธอ คนที่ชื่อทากิได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารอิตาเลียน มิซึฮะผู้ที่ไม่เคยทำงานก็เก๊กๆกังๆ ทำอะไรไม่ถูก ในตอนนั้นได้มีลูกค้าบอกว่าในอาหารของเขามีไม้จิ้มฟันอยู่ แต่ก่อนที่จะทะเลาะกัน ได้มีรุ่นพี่โอกุเดระเข้ามาช่วยคุยกับลูกค้าแทน สุดท้ายก็ได้กินฟรีไป เพราะลูกค้าตั้งใจหาเรื่องกินฟรีอยู่แล้ว ตบลูกค้าสักทีได้ไหมเนี่ย ทุกคนประหลาดใจมากเพราะปกติทากิจะเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ถ้าปกติคงเถียงลูกค้าไปแล้ว เมื่อเลิกงานมีคนสังเกตว่ากระโปรงของรุ่นพี่ถูกกรีด ทุกคนคิดว่าคงเป็นลูกค้าที่มาหาเรื่องแน่เลย มิซึฮะเลยอาสาเย็บกระโปรงให้เธอ เอาซะรุ่นพี่หน้าแดงเลย เย็บซะน่ารักเลยนะ รุ่นพี่ก็ชมทากิใหญ่เลยเมื่อมิซึฮะได้กลับมาถึงบ้าน มิซึฮะก็ยังคิดว่านี่เป็นความฝันอยู่ เธอได้เปิดรูปในมือถือดู ก็ได้รู้ว่าทากิแอบชอบรุ่นพี่อยู่ และก็ได้เปิดเขียนไดอารี่ สิ่งที่เธอทำในวันนี้ เธอนึกขึ้นได้ว่าในหนังสือของเธอมีคนเขียนว่าเธอคือใคร เธอได้เขียนข้อความไว้บนมือว่ามิซึฮะ แล้วก็หลับไป ทากิตัวจริงตื่นขึ้นมาสงสัยว่ามิซึฮะคือใคร ทำไมมีชื่อเธออยู่บนมือของเขา และทำไมถึงเดินทางกลับบ้านกับรุ่นพี่ได้ เขาคิดว่ามีคนมาแกล้งเขา เพื่อนของเขาก็ถามว่าวันนี้กลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหม เพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าเมื่อวานแอบเดินกลับบ้านกับรุ่นพี่เหรอ ทุกคนนั้นแอบชอบรุ่นพี่เหมือนกัน นั่นทำให้ทากิคิดว่านี่มันเป็นเรื่องจริง ไม่ได้มีคนมาแกล้งเขาหรือว่าเป็นความฝัน ทางฝั่งมิซึฮะตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำว่ามิซึฮะเธอคือใครและเป็นอะไรของเธอที่เขียนไว้ที่มือและแขนของเธอ น้องสาวได้มาปลุกเธอและพูดว่าวันนี้ไม่จับหน้าอกตัวเองแล้วเหรอ ถึงขั้นหน้าแดงเลยนะมิซึฮะ เมื่อมิซึฮะไปที่โรงเรียน เพื่อนๆก็ซุบซิบกันเรื่องมิซึฮะ มิซึฮะถามไซยะจังว่าเกิดอะไรขึ้น ไซยะจังก็งง เมื่อวานเธอจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เมื่อวานมีเพื่อนบางกลุ่มนินทาพ่อของเธอ เธอเลยถีบโต๊ะทำให้เพื่อนๆตกใจกันหมด เหมือนเธอเป็นผู้ชายเลย หลังเลิกเรียน มิซึฮะรีบกลับมาบ้านและเปิดไดอารี่และข้อความทากิก็เช่นกัน นั่นทำให้ทั้งคู่รู้ว่าทั้งคู่สลับร่างกัน มันไม่ใช่ความฝัน จะสลับร่างกันประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง ทั้งคู่เลยตั้งกฎว่าจะเขียนไดอารี่ทุกวัน เพื่อที่จะให้อีกคนรู้ว่าเมื่อวานทำอะไรไปบ้าง ทั้งคู่ใช้ชีวิตของกันและกัน บางครั้งก็มีลำบาก มีทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกัน มิซึฮะก็ได้ไปคาเฟ่ที่ตัวเองชอบ ทากิก็ได้จับหน้าอกตัวเองในทุกๆวัน นายนี่มันหื่นได้ใจจริงๆเลยทากิ ทากิได้ตื่นขึ้นมาในร่างของมิซึฮะ ก็ทำกิจวัตรประจำวันก่อนเลย ข่าวได้ประกาศว่าดาวหางทีอามัสยังคงมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไปอีก สองถึงสาม วัน วันนี้คุณยายได้พามิซึฮะกับน้องสาวไปศาลเจ้าประจำตระกูล ศาลเจ้ามิยามิสุ คุณยายเล่าว่ามุซึบิคือเทพผู้พิทักษ์และคือเส้นด้ายที่เชื่อมถึงกัน เหมือนว่ามุซึบิมีไว้เพื่อรวมทุกอย่างให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนเส้นด้าย เมื่อเราดื่มน้ำหรือทานข้าวเข้าไป นั่นก็เรียกว่ามุซึบิ เพราะสิ่งนั้นจะรวมเข้ากับตัวและวิญญาณของเรา คุณยายได้พาทั้งคู่เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่คุณยายบอกว่าถ้าข้ามน้ำตรงนี้ไปก็จะเรียกว่าโลกใต้พิภพแล้ว ที่มีชื่อว่าคานุอินุ คุณยายได้ให้ทากิในร่างของมิซึฮะนำเหล้าสาเกอุชิกามิไปไว้ในร่างของเทพมิยามิสุ มันคือครึ่งหนึ่งของมิซึฮะ เพราะวิธีการทำเหล้าสาเกกุชิกามิที่เราต้องเคี้ยวข้าวเข้าไปและนำไปหมัก นั่นก็เรียกว่ามุซึบินั่นเองในตอนที่เดินทางกลับเป็นช่วงเวลาคาตาวาเรโดคิ เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ในตอนเย็น น้องสาวบอกว่าอาจจะได้เห็นดาวหางก็ได้นะ ทากิในร่างมิซึฮะก็งงว่าดาวหางที่ไหน อยู่ดีๆคุณยายก็พูดมาว่ามิซึฮะ เธอกำลังฝันอยู่ไม่ใช่เหรอในตอนนั้นทากิก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา วันนี้เขามีนัดเดทกับรุ่นพี่โอกุเดระ เพราะมิซึฮะได้วางแผนเอาไว้ให้ มิซึฮะก็ดีใจที่ทั้งคู่ได้ออกเดทกัน แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าคนที่วางแผนกลับร้องไห้ซะเองทากิกับรุ่นพี่ได้ใช้เวลาด้วยกันจนเย็น แต่ทากิก็ดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ ไม่รู้คิดถึงเรื่องอะไร เอาแต่ยืนเหม่อลอย ไม่ค่อยสนใจรุ่นพี่เท่าไหร่ ก่อนที่รุ่นพี่จะกลับ รุ่นพี่ถามว่าเมื่อก่อนทากิเคยแอบชอบรุ่นพี่นี่ แต่ตอนนี้มีคนชอบใหม่แล้วเหรอ ทากิก็ปฏิเสธว่ายังชอบรุ่นพี่อยู่ แต่รุ่นพี่ก็รู้ว่าทากินั้นโกหก เมื่อรุ่นพี่กลับไป ทากิก็ได้เปิดข้อความของมิซึฮะอ่าน เธอได้เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เมื่อจบเดทดาวหางจะโผล่มาบนท้องฟ้านะ ทากิก็งงว่ามิซึฮะหมายความว่ายังไง ทากิพยายามโทรหามิซึฮะ แต่ก็โทรไม่ติด ทางฝั่งมิซึฮะ วันนี้เป็นวันเทศกาล มิซึฮะกับเพื่อนๆกำลังเดินทางไปงานเทศกาลด้วยกัน แต่ในวันนี้มิซึฮะมาในลุคใหม่ เป็นสาวผมสั้นแต่ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม สงสัยจะอกหัก วันนี้เป็นวันที่ดาวหางจะอยู่ใกล้โลกมากที่สุด พวกเขาได้มองเห็นความสวยงามของดาวหางทีอามัส แต่ในตอนนั้นได้มีเศษดาวแตกตัวออกมา และพุ่งลงมายังโลก โดยที่ทุกคนไม่ได้ระวังตัว หลังจากวันที่ดาวหางแตกตัวลงมาชนโลก ทากิกับมิซึฮะก็ไม่ได้สลับร่างกันอีกเลย ทากิพยายามนึกภาพในหัว แล้ววาดรูปเมืองที่มิซึฮะอยู่ออกมา เพื่อที่จะออกตามหาเธอว่าเธออยู่ที่ไหน ทากิเฝ้าแต่คิดถึงมิซึฮะจนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ในวันนี้ทากิได้ออกตามหาเมืองที่มิซึฮะอยู่ โดยมีรุ่นพี่กับซึกาสะเดินทางไปด้วย ทากิดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่รู้ทำไม ไม่ว่าทากิจะถามใคร ก็ไม่มีใครรู้จักที่แห่งนี้เลย พวกเขาได้นั่งรถไฟ รถบัสกันทั้งวัน เพื่อตามหาเมืองตามรูปที่ทากิวาด แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอ จนกระทั่งพวกเขาได้มาทานราเมงที่ร้านหนึ่ง เจ้าของร้านรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน นี่คือเมืองอิโตโมริ เขาเกิดที่นั่น เขาสามารถพาพวกเธอไปได้ ทากิดีใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ดีใจได้ไม่นาน เพราะเมืองอิโตโมริโดนอุกกาบาตที่แตกออกจากดาวหางเทียมัสชนเมื่อสามปีก่อน นั่นทำให้ทุกคนเสียชีวิตหมด ทากิก็ยังไม่เชื่อ เมื่อทากิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะอ่านข้อความที่คุยกับมิซึฮะ แต่ข้อมูลต่างๆก็ได้หายไป เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น ทากิได้มาห้องสมุดเพื่อหาข่าวของเมืองอิโตโมริ จึงได้รู้ว่าทุกคนในเมืองตายเพราะอุกกาบาตจริงๆ เพราะในชื่อผู้เสียชีวิตมีชื่อของมิซึฮะและเพื่อนๆของมิซึฮะทุกคนเมื่อทากิกลับมาถึงที่พัก ทากิก็ยังคิดถึงเรื่องของมิซึฮะ รุ่นพี่ได้เปิดเจอหน้าเชือกถักของเมืองอิโตโมริ รุ่นพี่บอกว่าทากิก็มีเชือกถักอยู่เหมือนกันนี่ ทากิบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าใครให้เขามา แต่เขาก็เก็บมันไว้เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค เมื่อทากิพูดจบ เขาก็นึกอะไรบางอย่างออก ทากิจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งแถวๆเมืองอิโตโมริ ในวันรุ่งขึ้น ทากิได้เขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าให้ทุกคนกลับไปโตเกียวเลย ไม่ต้องรอเขา ทากิได้ขอให้เจ้าของร้านพาเขาไปส่งในป่าแห่งหนึ่งระหว่างทางเกิดฝนตกอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถหยุดทากิได้ ทากิได้มาถึงหลุมอุกกาบาตที่คุณยายของมิซึฮะเคยพามา เขาตั้งใจจะมาที่ศาลเจ้ามิยามิสุที่เคยนำสาเกมาถวายในร่างของมิซึฮะนั่นเอง ทากิได้เข้าไปข้างในศาลเจ้ามิยามิสุ เขาหยิบสาเกของมิซึฮะขึ้นมา และขอให้มีโอกาสที่จะช่วยทุกคนไม่ให้คนที่เมืองอิโตโมริโดนอุกกาบาตชนตาย แล้วก็ดื่มสาเกเข้าไป ในตอนจังหวะที่ทากิกำลังจะยืนขึ้น ทากิได้ลื่นล้ม เหมือนจะเมาเลยนะทากิได้เห็นรูปวาดดาวตกบนเพดานถ้ำ ต่อจากนั้นเขาได้เห็นเรื่องราวในอดีตของมิซึฮะ ตั้งแต่ตอนที่มิซึฮะเกิด ตอนที่แม่ของมิซึฮะตาย เรื่องราวของพ่อของมิซึฮะและครอบครัวของมิซึฮะ รวมถึงเรื่องของเขาและมิซึฮะด้วย และสุดท้ายเขาได้เห็น อุกกาบาตที่กำลังจะพุ่งลงมาชนเมืองอิโตโมริและมิซึฮะผ่านด้ายสีแดงที่อยู่ที่ข้อมือของเขาทากิได้ตื่นขึ้นมาในร่างของมิซึฮะ ก็เช่นเคย ต้องเช็คความใหญ่ซะหน่อย หื่นจริงๆเลย ทากิ ทากิได้บอกคุณยายว่าวันนี้ดาวหางเทียอามัตจะพุ่งชนเมืองอิโตโมริ คุณยายบอกว่าวันนี้ไม่ใช่มิซึฮะนี่ ทากิสงสัยว่าคุณยายรู้ได้ยังไง คุณยายบอกว่าคุณยายและคนอื่นๆในตระกูล เคยฝันว่าเป็นคนอื่นเหมือนกัน คุณยายบอกว่าไปบอกเรื่องนี้กับใครก็ไม่มีใครเชื่อหรอก เมื่อไปโรงเรียนเพื่อนๆก็ตกใจเรื่องผมสั้นของเธอ แต่ทากิก็บอกว่ามีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น ทากิบอกเรื่องราวต่างๆให้กับซายะและเทชชี่ฟัง พวกเขาได้มาเริ่มวางแผนกัน โดยที่มิซึฮะจะเป็นคนไปคุยกับนายกประจำเมือง หรือพ่อของเธอ ไม่ใช่นายกตู่นะ เทชชี่จะเป็นคนวางระเบิดโรงไฟฟ้า โดยใช้ระเบิดของบริษัทพ่อเขา เพื่อสร้างสถานการณ์ให้คนตกใจ ส่วนซายะจังจะเป็นคนประกาศเสียงตามสายให้คนอพยพมาที่โรงเรียน เทชชี่บอกว่าเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อน เมืองนี้ก็เกิดจากอุกกาบาตชนเหมือนกัน แต่ซายะจังก็ดูไม่เต็มใจที่จะช่วยเท่าไหร่ แต่เมื่อเพื่อนๆวางแผนกันแล้ว มีเหรอที่จะปฏิเสธได้ แหมเข้าขากันดีสุดๆเลย ทากิในร่างของมิซึฮะได้ไปบอกพ่อของมิซึฮะเรื่องอุกกาบาต แต่พ่อของมิซึฮะกลับไม่เชื่อ นั่นทำให้ทากิโมโห จนไปดึงเนคไทของพ่อมิซึฮะ จนทำให้พ่อของมิซึฮะตกใจว่านี่ไม่ใช่มิซึฮะแน่ๆ เพราะมิซึฮะไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ทากิที่กำลังเดินถอดใจอยู่ ได้มาเจอกับน้องสาวของมิซึฮะ น้องสาวของมิซึฮะถามว่าเมื่อวานไปโตเกียวมาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำตัวแปลกๆ เทชชี่กับซายะจังปั่นจักรยานผ่านมาพอดี ทากิเหมือนคิดอะไรออก เขาได้ขอยืมจักรยานของเทชชี่ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง มิซึฮะในร่างของทากิตื่นขึ้นมาในศาลเจ้ามิยามิสุ มิซึฮะสงสัยว่าทำไมทากิถึงมาอยู่ที่นี่ มิซึฮะได้เดินออกมาพบว่าเมืองอิโตโมริได้หายไปแล้ว นั่นทำให้เธอรู้ว่าวันนั้นเธอตายไปแล้ว เพราะอุกกาบาตย้อนไปเมื่อวาน มิซึฮะตั้งใจที่จะไปโตเกียว เพื่อที่จะไปตามหาทากิที่มีเดทกับรุ่นพี่ แต่ทำยังไงก็ติดต่อทากิไม่ได้ เธอคิดไปต่างๆนานากลัวทากิจะไม่ชอบเธอ ทากิจะโอเคหรือเปล่า มิซึฮะค่อนข้างมั่นใจว่าทากิจะจำเธอได้ แต่เธอก็หาเขาไม่เจอ จนตอนเย็น เธอได้สังเกตเห็นทากิบนรถไฟ แต่ทากิก็จำเธอไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสามปีก่อน เธอพยายามเรียกชื่อทากิอยู่หลายครั้ง แต่ทากิก็จำเธอไม่ได้ ก่อนที่มิซึฮะจะเดินจากไป ทากิก็ถามว่าเธอคือใคร มิซึฮะตอบว่าเธอชื่อมิซึฮะ และเอาเชือกที่มัดผมของเธอ ส่งให้ทากิ นั่นทำให้ทากิในร่างของมิซึฮะจำได้ว่าทั้งสองคนเคยเจอกันแล้วเมื่อสามปีก่อน มิซึฮะในร่างของทากิได้ยินเสียงเรียกของทากิในร่างของมิซึฮะ ทากิวิ่งตามหามิซึฮะไปทั่วแต่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งทั้งคู่ได้สัมผัสถึงกัน แม้จะอยู่กันคนละเวลา เพราะด้ายสีแดงที่เชื่อมทั้งคู่เข้าหากัน ทั้งคู่ได้มายืนอยู่ต่อหน้ากัน ถึงจะสัมผัสกันได้ แต่ก็อยู่กันคนละเวลา ในเวลานั้นก็คือเวลาคาตาวาเรโดคิ นั้นทำให้ทากิกลับคืนสู่ร่าง และมิซึฮะก็กลับคืนสู่ร่างเหมือนกัน ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกันมิซึฮะถามทากิว่ามาที่นี่ได้ยังไง ทากิบอกว่าเขาดื่มอุชิกามิสาเกของมิซึฮะเข้าไป เพื่อที่จะมาตามหาเธอ มิซึฮะถึงกับหน้าแดงเลย แถมยังว่าทากิเรื่องแอบจับหน้าอกของเธออีก ทากิก็ขอโทษ มิซึฮะได้สังเกตเห็นด้ายถักสีแดงที่เธอให้กับทากิไปเมื่อสามปีก่อน ทากิก็ได้มอบมันคืนให้กับมิซึฮะ เพราะเธอจะได้โชคดี ก่อนที่เวลาคาตาวาเรโดคิจะหมด ทั้งคู่ตัดสินใจจะเขียนชื่อของกันและกันบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งทากิเขียนของเขาเสร็จแล้ว แต่เมื่อมิซึฮะกำลังจะเขียน เธอก็ได้หายตัวไป เพราะเวลาคาตาวาเรโดคิได้หมดลงแล้ว ทากิตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ลืมชื่อของเธอแน่ๆ แต่สุดท้ายชื่อของมิซึฮะก็หายไปจากความทรงจำของทากิ ไม่ว่าเขาจะพยายามนึกถึงขนาดไหน แต่ก็นึกไม่ออก เขามาที่นี่เพื่ออะไร และเขามาที่นี่ทำไม มาหาใคร เขาลืมทุกอย่างไปหมดแล้ว ฝั่งมิซึฮะเมื่อเวลาคาตาวาเรโดคิหมด ก็ได้วิ่งกลับไปที่โรงไฟฟ้า ตามแผนที่ได้วางไว้กับเทชชี่กับซายะจัง พร้อมกับนึกถึงชื่อของทากิไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ไม่ลืม เทชชี่ได้เอาระเบิดจากที่ทำงานของพ่อของเขามา และเริ่มวางระเบิดในโรงไฟฟ้า หน้าตาชั่วร้ายมากเลยเทชชี่ เมื่อระเบิดทำงาน ไฟฟ้าในเมืองก็ดับลง และมืดสนิท ซายะจังได้กระจายเสียงเพื่อให้คนอพยพไปที่โรงเรียน รวมถึงเทชชี่กับมิซึฮะ ที่ไปบอกทุกคนในงานให้อพยพ แต่ก็ไม่มีใครฟังเลย เทชชี่บอกให้มิซึฮะไปคุยกับพ่อของเธอ ให้พ่อของเธอประกาศให้คนอพยพ นายกของเมืองสั่งให้หยุดเรื่องวุ่นวายนี้ทั้งหมด ซายะจังถูกจับได้ ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่พวกเขาพูด ในตอนนั้นดาวหางได้แตกออก มิซึฮะที่กำลังวิ่งอยู่ในตอนนี้ เธอลืมชื่อของทากิไปแล้ว เธอมัวแต่มองดาวหางจนทำให้เธอสะดุดล้ม เธอได้เปิดมือที่ทากิได้เขียน ทากิเขียนว่า ฉันชอบเธอ ไม่ได้เขียนชื่อตัวเอง นั่นทำให้มิซึฮะจำชื่อของทากิไม่ได้ มิซึฮะเสียใจมากที่ทากิเขียนแบบนี้ แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอได้วิ่งต่อไป เพื่อที่จะมาหาพ่อของเธอ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่สุดท้ายดาวหางที่สวยงามได้แตกออกและพุ่งชนเมืองอิโตโมริ จนเมืองอิโตโมริหายไปตลอดกาล เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ผ่านมาแล้วแปดปี หลังจากอุกกาบาตชนเมืองอิโตโมริ ทากิจำอะไรไม่ได้แม้แต่ชื่อของมิซึฮะ แต่เมื่อเห็นคนผูกด้ายสีแดงที่ผม ทากิจะรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมาในทันที โดยไร้เหตุผล วันนี้เป็นวันครบรอบ แปด ปีที่อุกกาบาตชนเมืองอิโตโมริ ข่าวได้ประกาศว่าวันที่อุกกาบาตชนเมืองอิโตโมริ ชาวบ้านส่วนใหญ่รอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ เหมือนพวกเขารู้ว่าจะมีอุกกาบาตมาชนทากิสนใจข่าวนี้มากๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ทั้งๆที่ไม่รู้จักใครในเมืองนั้นเลย ทากิหยุดคิดถึงเมืองอิโตโมริไม่ได้เลย ถึงแม้ทั้งคู่ได้เดินสวนกันบนสะพาน แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นกัน ทั้งทากิและมิซึฮะหันมามองกัน แต่ดันหันมามองกันคนละเวลา เพราะแค่มีความรู้สึกเหมือนเจอคนรู้จักเฉยๆ แล้วก็เดินกันต่อไป วันเวลาผ่านไป มันก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง แต่ในวันนี้จะเป็นวันที่ทั้งคู่จะได้จดจำมันไปตลอดชีวิตของพวกเขา ทั้งคู่ได้เจอหน้ากันบนรถไฟ คนละคัน โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเจอหน้ากันก็ทำให้ทั้งคู่รู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่ตามหาและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเขารอคอยกันมา ทั้งคู่ได้วิ่งตามหากันจนมาเจอกันที่บันไดแห่งหนึ่ง แต่ทั้งคู่กลับไม่กล้าคุยกัน จนสุดท้ายก่อนที่จะสายเกินไป ทากิก็ได้ถามมิซึฮะขึ้นมาว่าเรารู้จักกันหรือเปล่า มิซึฮะก็ตอบว่าฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกัน และถามขึ้นมาพร้อมกันว่าคุณชื่ออะไร ถึงสมองจะจำไม่ได้ แต่หัวใจยังคงเรียกหาเธอ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับการ์ตูนเรื่อง Your Name ขนาดแอดยังน้ำตาซึมเลย ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบ้าปุ่น Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า จาเนมาเตเนะ